เครื่องยนต์ จี ดี Super Power Diesel สองจุดแปด ลิตรนั่นเองนะคะที่ให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ ให้แรงบิดสูงในรอบกว้างนะคะประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น เครื่องยนต์เงียบไอเสียต่ำเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เทอร์โบแปรผันใหญ่ขึ้น แล้วก็รองรับเทคโนโลยี ไอ อาร์ หรือ ไอ เอ อาร์ ที เพื่อการควบคุมการฉีดน้ำมันอัจฉริยะและการเผาไหม้ได้อย่างหมดจด และยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อด้วยกันค่ะ รวมไปถึงกับรุ่นนี้ค่ะที่คุณจะเห็นได้เลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตกแต่งภายนอกของเรามีความดุดันมากๆกับโฉมคันสีขาวคันนี้ กับกระจังด้านหน้าของเรานะคะมาพร้อมกับสีดำเงาแล้วก็สัญลักษณ์จากทางโตโยต้าและไฟหน้าค่ะเป็นแบบ bi-beam แอล อี ดี ค่ะส่องสว่างกว้างไกลนะคะแล้วก็มองได้ชัดขึ้นเพื่อทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วย หรือจะเป็นค่ะชุดแปลงหน้า จี อาร์ เอส แท้เอกสิทธิ์เฉพาะโตโยต้าไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าสีดำเงานะคะหรือจะเป็นซุ้มล้อหรือจะเป็นบังโคลนด้วยนะคะและนะคะบริเวณหลังคาเนี่ยยังทำเป็นสีดำเงากันอีกด้วย มาถึงบันไดด้านข้างเหล็กทรง ที อาร์ ดี ค่ะและก็แผ่นเหล็กกันกระแทกล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วและในรุ่นนี้ยังมีกล้องบันทึกภาพทางด้านหน้าและด้านหลังค่ะเห็นสูงขนาดนี้เรามีให้กับชุดยกถึง สาม นิ้วด้วยกันด้วยแล้วก็สติกเกอร์ค่ะจะมีบริเวณฝากระโปรงหน้าคาดไปยังตัวรถแล้วก็มุมไฟท้ายด้วยนะคะและรุ่นนี้พิเศษมากๆเรามีแถมให้กับ Mountain Top Roller มูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาทให้เลยฟรีๆนั่นเองนะคะแล้วก็จะมาพร้อมกับภายในของเราค่ะนะคะกับภายในที่มีความเป็นสปอร์ตแบบโอ่อ่ามากๆกับหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบ ที เอฟ ที คมชัดสวยงามและมาพร้อมกับระบบ Push Start ค่ะพวงมาลัย multifunction แล้วก็สวิตช์ที่ปรับเปลี่ยนการขับขี่จะเป็น Eco Mode หรือ Power Mode ก็ได้นะคะและยังมาพร้อมกับเบาะหนังควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าปรับได้ถึง แปด ทิศทางด้วยกันค่ะ และเครื่องเสียงยังสามารถรองรับแอปพลิเคชัน Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะคะและในรุ่นนี้ค่ะยังมีระบบช่วงล่างใหม่นะคะ Super Flex Suspension แกร่งยิ่งขึ้นนุ่มสบายอีกขั้นมั่นใจได้ในทุกๆการทรงตัวแหนบกันสั่นสะเทือนได้เป็นอย่างดีรวมไปถึงมาพร้อมกับระบบการป้องกันไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยถึง เจ็ด ตำแหน่งรอบคันโครงสร้างตัวถังนิรภัย จี โอ เอ ค่ะระบบความปลอดภัยยังมาพร้อมกับระบบการเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหรือจะเป็น Panoramic View Monitor กล้องมองภาพรอบทิศทางถึง สามร้อยหกสิบ องศาและยังมาพร้อมกับระบบ ดี เอ ซี ค่ะควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันหรือจะเป็นระบบ เอช เอ ซี ค่ะระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและยังมาพร้อมกับระบบ ที เอส ซี ค่ะระบบควบคุมในส่วนของพ่วงท้ายและก็ในรุ่นนี้สวยงามขนาดนี้วันนี้สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ด หมื่นสองพัน บาทนั่นเองค่ะ
หรือสำหรับใครกำลังมองหารถอเนกประสงค์ พี พี วี ขนาดใหญ่วันนี้กับ Fortuner Leader ตอบโจทย์ให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนค่ะ เป็นขนาดการสำหรับให้กับทุกท่านได้ชมสำหรับการแสดงในงานนี้นะคะ